Morning ข้างนอกฝนตกวันนี้ ออกกำลังกายสีแดง หมวกสีแดง แว่นตาสีแดง เสื้อสีแดง วันหยุดนะคะ แต่เราจะไม่หยุดสวย วันหยุดแต่เราจะไม่หยุดสวย มาเลยไปกับ Vivi เลย อย่าวันอาทิตย์อย่าลืมบอกรักกันนะคะ แว่นตาก็แดง หัวใจก็แดง แดงแดงแดง วันหยุดมาโยก โยกไป โยกซ้าย โยกขวา วันหยุดแต่เราจะไม่หยุดนะคะ วันหยุดวันนี้เป็นวันครอบครัว วันหยุดบางคนก็ไปเที่ยวกับครอบครัว บางคนก็อยู่กับครอบครัว รักๆทุกคนวันอาทิตย์นะคะ เนาะ ทางสรุปบอกรัก บอกรัก บอกรักกับครอบครัวเราไม่มีใครรักตัวเราเอง เราต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวของเรานะคะ ดีที่สุด ไม่ต้องไป อย่าไปอินมากกับโลกโซเชียลนะคะ เอาด่ากันไปด่ากันมา เมื่อรักกันก็ไม่ด่ากัน มอบความรักให้ทุกท่านวันหยุด แต่ออกกำลังกายสุขภาพดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ วันหยุดถ้าทำแต่อาหารต้องรีดพุง รีดพุง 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 ความรักเมื่อถูกลอยแพ้ ดวงมันจะแย่กันใหญ่ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็มอบให้กันนะคะ ตอนอยู่ด้วยกันก็พิทักษ์สันติราษฎร์กันตอนจากไป ถ้าเรามีใจนะคะ ถ้าเราไม่มอบหัวใจนะคะ ให้กันมันก็จะดีนะคะ ตอนแรกก็รักกันดีดี ตอนจะนี่จ้ะ ถ้าอย่าไปมองแต่คนอื่นไม่ดีต้องมองว่าตัวเองดีหรือเปล่านะจ๊ะ ความรักเมื่อถูกมีคนมามอบหัวใจให้ดีใจ ความรักเมื่อถูกเลยแพ้ ร้องเองเต้นเองออกกำลังกายโยกไปโยกไปโยกซ้ายโยกขวาโยกไปโยกซ้ายโยกขวาอันนี้ท่านี้เหรอ มีคนถามมาบอกว่าอยากได้ท่ายก อ๋อ อุ้ยเพื่อน เนี่ยรุ่นเดียวกันพอดี <laughs> เพื่อนเขาไม่มีก้นนะเพื่อนเขาไม่มีตูดว่าสัน เพื่อนเขาไม่มีก้นวิธียกก้นเขาถามมา Vivi ทำไมตัว เล็กๆเขาอายุเท่ากันกับ Vivi ค่ะเขาอายุเท่ากัน62 ปีแต่เขาไม่มีก้นแต่เขา ก้นลีบวิธียกก้นยกอย่างนี้ค่ะ นะคะมัน อันนี้มอบให้เพื่อน เพนจ้าเพนยก ถึง ก้นแล้วก็เราจะมาเช็คดูก้นเราจะขึ้นทุกวันนะคะ Vivi ยกก้นแบบนี้นะคะ ยกนมก็ตีขึ้นยกนมนมไม่เอาออกนะคะยกนมตีขึ้นอันนี้ยกก้น1 2 3 4 5ทำ20 ครั้งนะคะ20 ครั้งอันนี้คือยกก้น เราจะมาสังเกตนะคะจากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนกลายเป็นปี มันก็จะเห็นผลนะคะถ้าเราทำนี่คือท่ายกก้นนะคะ แล้วก็มาเช็คดู ด้านข้างเช็คดูก้นเรา ถ้าก้นงอนนะคะ วันนี้โซฟาก็สีแดงแรงฤทธิ์ หมวกก็แดงไหนแว่นตาหัวใจก็แดง นะคะกางเกงในสีแดง เอาแว่นตามาใส่ให้เป็นสีแดงก่อน ความรัก วันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ Vivi เป็นโรคส่วนตัวสูง Vivi จะออกกำลังกาย ชอบออกกำลังกายแล้วก็ ฝนตกดูข้างนอกมืดตื้อๆค่ะไปไหนวันนี้ฝนตก ฝนตกหนักมากเลย ดูแลครอบครัวนะคะอย่าลืม มอบความรักให้กันค่ะไม่มีใครรักเราเท่า ครอบครัวของเรานะคะใส่แว่นตาก่อน แว่นก็แดงแดงขาวแดงขาวขาวแดง นะคะคนอื่นนะเขาไม่ รักเท่า ครอบครัวเรานะคะครอบครัวเรานี่ ถึงจะเกลียดจะโกรธกันก็ ต้องรักกันนะคะ เพลงสมัยที่พรศักดิ์ อย่าเพ้อใจให้ใคร อย่าเพ้อใจให้ใคร นะคะ เขาไม่รักเรา เท่าครอบครัวเราดูแลตัวเองและครอบครัว นะคะครอบครัวต้องมาก่อนนะจ๊ะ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  ท่าเต้นตึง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  สั่นขน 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 สั่นไปสั่นมาอย่านมหลุดว่าสั่นบ่ให้นมไม่หลุดหรอก ความรัก ที่ถูก ดวงมันจะแย่กันใหญ่ ยกไป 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 ยกขึ้น ยกขึ้นสำหรับใครอยากแขนขาเรียวยกบ่อยๆยกบ่อยๆนั่งยกก็ได้นอนยกก็ได้นะคะ ยกบ่อยๆนะคะอย่าลืมดูแลตัวเอง รีดออกรีดออก ยกไป ยกไปเลยยกขาถีบจักรยานบนบก ข้างนอกฝนตกนะฝนตกฝนตก ยืดไปยกไป ออกกำลังกายที่บ้านนี่แหละค่ะถึงไม่ต้องไปเสียเงินที่ฟิตเนสหรอก ออกกำลังกายแล้วเราก็ทำงานบ้านไปก็ถึงเวลาก็ต้อง ทำกับข้าวไม่ได้กินกับนอน <laughs> ทำกับข้าวดูสิงานบ้านนี้เป็นงาน เอาจะว่าไปใช่ไหมบางคนนี่ไม่ชอบทำงานบ้านมันจู้จี้จุกจิกนะเดี๋ยวก็ต้อง เราต้องมาเตรียมทำกับข้าวเตรียม ซักผ้ารีดผ้าวันวันหนึ่งก็หมดไปแล้วใช่ไหม ป้าจุ๊บก็ทำงานบ้าน ใช่ไหมคะเมาส์มอยหอยสังวันหยุดนะคะ ออกไปไหนไม่ได้เดี๋ยว vivi จะเอาให้ดูว่ามันมืดตื้อฝนข้างนอกฝนตกข้างนอกฝนตกโยกไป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  โยกไปโยกไปโยกซ้ายโยกขวา ข้างนอกวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดง แรงฤทธิ์พิชิต พิชิต หันมาดูแลตัวเราเองนะคะก่อนที่จะไม่เราไม่ต้องไปดูแลคนอื่น นะคะคนอื่นช่วยเราไม่ได้หรอก จ็อกกิ้ง วิ่งไป วิ่งไปให้เหงาเดี๋ยววิจะพาไปออกวิ่งข้างนอกไม่ได้ค่ะดูสิ มันมืดตื้อตื้อมันมืด ฝนตกถึงมองไม่เห็นอะไรมันมืดมันฝนตกค่ะ นะคะ ไปดื่มน้ำก่อนออกกำลังกายในบ้านนี่แหละไม่ต้องไป เสียเงินเสียทองหรอก